นี่คุณออม คืนนี้คุณมีธุระเหรอครับ
อ๋อ ไม่มีค่ะ
ผมว่าจะชวนคุณไปดินเนอร์นะครับ คุณออมสะดวกหรือเปล่าครับ
บอสคะ มันจะดีเหรอคะ
เธอหน้าไม่มีใครเห็นหรอก ออม
Lovely Kids Thailand
โห มาทำงานช้าจริงๆเลยนะเฟิร์น
คนขยันก็งี้แหละแก
เหรอ
แล้วนี่เธอมาไงเนี่ยออม
ก็มิวมาส่งนั่นแหละ
อ๋อ อิจฉาจัง มีคนมาส่งด้วย
จ้า
เออ แล้วนี่เธอรู้ยังว่าลูกชายท่านประธานจะมาทำงานวันนี้วันแรก
ก็พอได้ข่าวมาบ้างนะ
นี่เธอไม่ตื่นเต้นเลยเหรอออม
แล้วทำไมฉันต้องตื่นเต้นด้วยล่ะ
เห็นเขาบอกว่าลูกชายท่านประธานทั้งหล่อทั้งรวย แถมยังสุภาพอีกต่างหาก สเปคสาวๆเลยนะ
อ๋อ เหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอเฟิร์น
ใช่ เห็นเขาบอกว่าหล่ออย่างกับเทพบุตรเลยนะ
สวัสดีจ้าสาวๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีจ้าเชิญนั่งตามสบายจ้ะ นี่คุณธนบูรณ์ลูกชายฉัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณธนบูรณ์จะมาบริหารบริษัทแทนฉัน
ฝากตัวด้วยนะครับ
ค่ะ ออมก็ขอฝากตัวด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับ ถ้ามีปัญหาอะไรติดต่อผมได้นะครับ ผมอยู่ห้องข้างๆนี่เอง
ได้เลยค่ะ
เออมันเช็คไปเดี๋ยวแม่พาไปดูห้องทำงานของหนู
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ นี่ยายออม จ้องตาไม่กระพริบเลยนะ
เขาหล่อจริงๆด้วยอะเฟิร์น สเปคฉันเลยอะ
จ้า แต่ก็ดูเขาเหมือนสนใจเธอเหมือนกันนะ เห็นจ้องตาไม่กระพริบเลย
จริงอะ
แต่น่าเสียดายนะที่เธอมีแฟนแล้ว
นี่ยายเฟิร์นพูดอะไรของเธออะเดี๋ยวตบปากเลย
เอ้า ก็เธอคบกับมิวอยู่ไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่รู้สินะ อนาคตไม่แน่ไม่นอนหรอกเฟิร์น
แหมแหมแหม แล้วแต่เธอเลยจ้า
นี่คุณออม คืนนี้คุณมีธุระอะไรต่อหรือเปล่าครับ
อ๋อ ไม่มีค่ะ ทำไมล่ะคะบอส
ผมว่าจะชวนคุณไปดินเนอร์นะครับ คุณออมสะดวกหรือเปล่าครับ ว่ายังไงล่ะครับคุณออม สะดวกหรือเปล่าครับ ถ้าคุณออมไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับ
อ๋อ ออมสะดวกค่ะ
งั้นเดี๋ยวคืนนี้ผมไปรับนะครับ
ค่ะบอส นี่พี่มิวโอนเงินให้ออม3,000หน่อยสิ ออมต้องเอาไปซื้อของ present งานบริษัทอะ ฮะ ไม่มี พี่มิวทำงานงกๆทุกวัน ไม่มีเวลาให้ออม คืนนี้พี่มิวก็ไม่กลับห้อง ทำงานหนักขนาดนี้ยังไม่มีเงินอีกเหรอ ก็แค่นี้แหละ ชอบทำให้ออมอารมณ์เสียอยู่เรื่อยเลย แค่นี้นะ เอาชุดไหนดีนะ ชุดนี้บอสจะชอบไหมนะ บอสคะ มันจะดีเหรอคะ
เธอหน้าไม่มีใครเห็นหรอก
ก็ได้ค่ะบอส
ออม นี่มันอะไรกันน่ะ
พี่มิว
ใครเหรอครับ คุณออมรู้จักด้วยเหรอ
รู้จักสิ รู้จักดีเลยแหละ นี่ออม แฟนผม
เอ้าไหนคุณออมบอกว่าไม่มีแฟนไงครับ
ไม่ใช่นะคะ นี่นายพูดอะไรของนาย ใครเป็นแฟนนาย
ออม ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ เราคบกันมาตั้ง6 ปีเลยนะ
อย่ามามั่วนะ พูดแบบนี้คนอื่นเขาก็เข้าใจผิดกันหมดนะสิ
ออม
นี่นายผู้หญิงเขาพูดขนาดนี้แล้ว ยังจะมาโกหกอีกเหรอ
ฉันไม่มีวัน มีแฟนกระจอกแล้วก็จนแบบนี้หรอก
ออม นี่ใจจริงคุณคิดแบบนี้ใช่ไหม ขอบคุณมากนะเช็ค ที่ทำให้ฉันตาสว่าง
อะไรกัน นี่บอสรู้จักพี่มิวด้วยเหรอคะ
รู้จักสิ ก็เราเป็นเพื่อนสนิทกัน เป็นไง คนคุยฉันเองสวยไหม เมื่อคืนฉันก็เพิ่งไปดินเนอร์กันมา
เอ๊ะ นี่มันออมนี่
ฮะ รู้จักด้วยเหรอ
รู้จักสิ ก็นี่ออมแฟนฉัน
ฮะ แต่เขาบอกว่าเขาโสดนะ แกลองดูดีๆ แกจำผิดคนหรือเปล่า
ไม่ผิดหรอก แกลองดูนี่
เฮ้ย จริงด้วย
นี่เช็ค แกช่วยอะไรฉันอย่างหนึ่งสิ
พี่มิว ออมขอโทษนะ ออมผิดไปแล้ว อย่าทิ้งออมไปเลยนะพี่มิว
ออม ผมจะบอกอะไรให้นะ คนเรารักกัน ต่อให้ไม่มีเวลาให้กัน เขาก็ไม่ทำตัวแบบคุณ ไม่ซื่อสัตย์ ไม่รู้จักพอ เราเลิกกันเถอะออม
ไปกันเถอะเพื่อน อย่ามาเสียเวลากับผู้หญิงแบบนี้เลย มื้อนี้อยากกินอะไรเดี๋ยวฉันเลี้ยง
พี่มิว เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งไป พี่มิว โอ๊ย ย ไม่น่าเลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่